สวัสดีค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อยในการทำคลิป กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ Crafts by namonnoy สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาถักเสื้อนะคะ ด้วยเราจะเริ่มจากช่วงเอวขึ้นไปนะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้ในคลิปนี้นะคะ สำหรับเสื้อตัวนี้นะคะก็จะเป็น ไหมคอตตอนนะคะ เบอร์ 20 ค่ะ เข็มโครเชต์เบอร์ 2 นะคะ ขนาด 1.50 มิลค่ะ กรรไกรสำหรับตัดไหมนะคะ สายวัดไว้วัดชิ้นงานนะคะ เข็มไว้เย็บเก็บปลายไหมนะคะ และเข็มกลัดนะคะ ไว้สำหรับมาร์คแบ่งชิ้นงานนะคะ สำหรับเสื้อตัวนี้นะคะ เราจะใช้ลายถักโครเชต์ลายที่ 11 นะคะ มาถักเริ่มต้นนะคะ เป็นช่วงเอวของเสื้อตัวนี้นะคะ ด้วยเราจะถักลายถักนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนได้ขนาดความยาวของรอบตัวเสื้อที่ต้องการหรือขนาดรอบเอวที่เราต้องการนะคะ เมื่อเราถักจนได้ขนาดความยาวของตัวเสื้อที่เราต้องการแล้วนะคะ ต่อไปเราจะนำชิ้นงานนะคะ มาถักเชื่อมต่อกันนะคะ โซ่3นำแถวที่เป็นจุดเริ่มต้นจับขึ้นมานะคะ แล้วเราจะทำการซีกับโซ่หลักแรกตรงนี้นะคะ เมื่อเราทำการซีแล้วนะคะ เราก็ทำการพันหัวเข็มถัก F 2 ครั้งนะคะ ตามด้วยโซ่1แล้ว C กับแถวแรกนะคะ โซ่แถวแรก ตรงจุดที่เรา ถัก F ตรงนี้นะคะ เราก็ แทงลงไปเลยค่ะ C โซ่1แล้ว F 2 ครั้งลงช่องเดิมนะคะ ได้แบบนี้แล้วตามด้วยโซ่1พันหัวเข็ม แทงลงหลักถัดไปปลดทีละห่วงค่ะ เราจะปลดไม่หมดนะคะ หลักต่อไปทำเหมือนเดิมเลยค่ะ มาครบ3ครั้งแล้วเราก็รวบทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะ ตามด้วยโซ่3แล้ว F ลงหลักถัดไปนะคะ ปลด1ครั้ง เราจะไม่ปลดหมดนะคะ ปลด1ครั้งแล้ว เราจะมา แทงที่ โซ่แถวแรกนะคะ ที่ทำการขึ้น F 3ครั้งตรงนี้นะคะ แทงลงไปแล้วเกี่ยวไหมขึ้นมา ปลด จากนั้น C 3ครั้งค่ะ C ที่โซ่นะคะ แถวแรก พันหัวเข็ม ข้าม1หลักนะคะ F ที่หลักถัดไป เกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้ง แล้ว แทงลงที่โซ่แถวแรก นะคะ ตรงนี้ เกี่ยวไหมขึ้นมาควักผ่านนะคะ ตามด้วยโซ่3 พันหัวเข็ม ปลด1ครั้ง ทำครบ3ครั้งแล้วนะคะ รวบทั้งหมดเข้าด้วยกัน ตามด้วยโซ่1 F ลงช่องถัดไปนะคะ2ครั้ง โซ่1 4ที่โซ่แรกของแถวนะคะ โซ่1 F 2ครั้ง ลงในช่องเดิมค่ะ ต่อไป F แทงหัวเข็มลงที่โซ่หลักที่3เกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้ง แล้วเรา จะแทงหัวเข็มลงที่ โซ่หลักที่3ของแถวแรกนะคะ เกี่ยวไหมลอดผ่าน ตามด้วยโซ่1ลักษณะที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากที่เรานำมาเชื่อมต่อกันแล้วนะคะ ต่อไป เดี๋ยวเราจะมาขึ้น ตัวเสื้อกันนะคะ เราจะแทงนะคะ หัวเข็มลงไปในช่อง นะคะ ที่เรา ทำตัว F ลงไปเมื่อกี้นะคะ C 1ครั้งค่ะ ตามด้วยโซ่3นะคะ แล้วแทงลงช่องเดิม F 1ครั้งนะคะ ต่อไป ผ่านหัวเข็ม แทงลงช่องถัดไป F 3ครั้ง ช่องถัดไปก็ทำเหมือนกันค่ะ F 3ครั้ง เราจะ ถัก F 3ครั้งนะคะ ลงในช่อง ไปจนจบแถวเลยนะคะ ตอนนี้ เราถักมาถึงช่องสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไปหลักสุดท้ายนะคะ เราจะ แทงลงที่ ช่องเดียวกับ จุดเริ่มต้นนะคะ จากนั้นซี่กับโซ่หลักที่3 ต่อไปนะคะ ต่อไป โซ่4พลิกกลับนะคะ พันหัวเข็มแทงลงหลักเดิมนะคะ F 1 ครั้ง ต่อไป ข้าม2หลักนะคะ แทงลงที่ หลักถัดไปนะคะ F ตามด้วยโซ่1แทงลงหลักเดิม F ต่อไป ข้าม2หลักนะคะ แทงลงหลักถัดไปค่ะ F โซ่1แทงลงหลักเดิมนะคะ F แบบนี้นะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยค่ะ เมื่อเราถักถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะทำการซีที่โซ่หลักที่3นะคะ เพื่อจบแถวนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นแถวต่อไปนะคะ เราจะซี อีกครั้งหนึ่งลงที่ ตรงกลางช่องนะคะ โซ่3แล้วพลิกกลับนะคะ F ลงในช่อง1ครั้ง ต่อไป F ลงในช่องถัดไป3ครั้งค่ะ ช่องถัดไปก็ทำเหมือนเดิมนะคะ F 3ครั้ง เราจะถัก F 3 ครั้งลงในช่อง แต่ละช่องนะคะ ไปจนจบแถวเลยค่ะ หลักสุดท้ายนะคะ แทงลงที่ช่องแรกค่ะ F จากนั้น C ที่โซ่หลักที่3นะคะ ต่อไป โซ่4นะคะ พลิกกลับ F ลงที่หลักเดิมนะคะ ต่อไปข้าม2หลัก F โซ่1 F ลงหลักเดิม พันหัวเข็มข้าม2หลัก F 1ครั้ง โซ่1 F ลงที่หลักเดิมนะคะ เราจะถักไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยนะคะ ในส่วนของแถวต่อๆไปนะคะ เราก็จะถักแถวที่2นะคะ คือแถวนี้ สลับกับแถวที่3นะคะ เราจะถักสลับกันไปเรื่อยๆจนได้ความสูงถึงใต้รักแร้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ